มาครับวันนี้เราจะพามาชมเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ พิมพ์เจ้าสัวพันล้านนะครับ ว่ามีพิมพ์ใดๆบ้างนะครับ ตามรายการที่ขึ้นโชว์ในวิดีโอต่อไปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาแดงเขียวฟ้าน้ำเงินนะฮะ ก็จะมีการลงยานะครับ พิมพ์นี้จะสวยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดเช่าหากันนะครับ กันเยอะมากนะฮะ ผัดสมบัติผัดกันชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นับว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ออกมาตลาดนี่ไม่มีวายนะครับ ตลาดพระช่วงนี้คึกคืนมากนะครับ เหรียญเจ้าสัวพันล้าน ของบอยท่าพระจันทร์เป็นผู้จัดสร้างนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์นำเงินมอบให้หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ และซื้อรถพยาบาลนะครับ เพื่อเป็นสาธารณกุศล แต่ละเหรียญแต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์ลักษณะของตนเองนะครับ ลงยาสีสวย เนื้อสวยๆนะครับ ลวดลายในการแกะพิมพ์ละเอียด ท่านใดต้องการซื้อหานะครับ ก็รีบดูได้เลยนะครับ รีบจัดหาตามศูนย์พระต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าไปไกลถึงสปป.ลาวนะครับ และกรุงเวียงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อหาราคากันหลายหมื่นพอสมควรนะครับ ในตอนนี้ยังไม่ลดละนะครับ ราคาก็ยังคงแรง จับตาดูได้เลยนะครับอนาคตพระรุ่นนี้เหรียญรุ่น